มีเด็กรอพ่อครับ ใส่หางดิกๆเลย พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมากับฝนเหมือนกัน <laughs> ดีใจ ดูหางจะหลุดแล้วพ่อหางจะหลุดแล้ว
เปียกเลย
อ้าวพ่อเปียก
พ่อเปียก ฝนตกเอ้ย
<laughs> เอาหอมพ่อเอาหอมหอมหอม โอ้ยคิดถึงหลาย
ฮะเอากอดก่อน มา
โอ้โหดูกับข้าว <laughs> เอาคิดถึงหลายคิดถึงหลาย เอา
ชม
รักกันรักกัน
ถึงพ่อเหรอ เอาไม่วาง เอาอีกดิหอมนี่
รักกันรักกันรักกัน
จริงจริงจริง จริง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 